เอาจริงนะทุกคนการที่เรามีบ้านสวนติดทุ่งนาแบบนี้แล้วเลี้ยงแมวเนี่ยมันดีมากเลยนะฮะเพราะแมวจะช่วยจับหนูครับบ้านผมเนี่ยหนูเยอะมากเลยนะฮะเพราะว่าหนูช่วงหน้าฝนมันชอบมาอยู่บ้านคนแต่พอหน้าหนาวมันก็ไปอยู่ตามท้องนานะครับหนูเยอะมากเลยหนูตัวเล็กๆนะฮะพอได้เจ้าหลงแมวจรมานี่โอ้โหมันคาบหนูกันแบบไม่เหลือเลยนะฮะผมซื้อที่ดักหนูมา3อันน่ะส่วนมากก็ดักไม่ค่อยอยู่นะเพราะมันฉลาดหนูเพื่อนๆแต่พอได้แมวมาตัวหนึ่งโอ้โหดูแลบ้านอย่างดีมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปฉีดวัคซีนไปไหมลูกตอนเย็นๆน่ะพอฉีดเสร็จแล้วยังไงอีกนะทำหมันใช่ไหมลูกพ่อทำหมันนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมก็หนูอ่ะก็จะติดสัตว์ไงหนูก็ไปหาผู้ชายแล้วทีเนี้ยไปหาผู้ชายแล้วก็ทิ้งพ่อแล้วต้องทำหมันนะลูกรู้เปล่า ทำหมันหรือเปล่าถ้าไม่ทำหมันนะหนูเอาลูกหนูคอกเขาเรียกว่าปีนึงอ่ะเขาเรียกแมวเวลามันติดสัตว์แล้วก็ไปผสมพันธุ์นะปีหนึ่ง2คอกนะเพื่อนๆคอกหนึ่งก็4ตัว5ตัวนะฮะถ้าเราไม่ทำหมันนี่โอ้เลี้ยงไม่ไหวเลยนะฮะนะได้ไหมพ่อขอทำหมันได้ป่ะลูก ได้ไหมโอ้ไม่งอนพ่อสิลูกเพราะว่าพ่อเลี้ยงลูกหนูไม่ไหวนะถ้าพ่อไม่ทำหมันนะได้ไหม เพราะพ่อเลี้ยงยังไงหนูปีหนึ่งหนูออกมา2คอกเลยนะคอกหนึ่ง4ตัว5ตัวพ่อตายเลยพ่อตายเลยแหละพ่อเพราะว่าพ่อไม่มีเงินเลี้ยงนะลูกนะลูกเนาะ <laughs> บอกเขาคุยกับเขานะลูกเนาะได้ไหม เนาะเดี๋ยวฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็พ่อพาไปทำหมันเนาะ หนูจะได้ไม่ติดสัตว์ไงลูกจะได้ไม่หนีออกจากบ้านเนาะได้ไหมลูก ได้ <laughs> ได้นะครับผม ดูทุกคนเหมือนลูกเลยอ้อนอ้อนออซ้อครับผม